ครับ สวัสดีครับ พอดีมีสมาชิก ถามเข้ามาว่า อยากจะได้ตู้เชื่อมแบบที่ว่า จุดติดง่ายๆ เชื่อมง่ายๆ แบบ สตาร์ทง่ายๆ พูดง่ายๆว่าเวลาไปเจอเหล็กที่มีสนิม เหล็กที่สกปรก เนี่ยเราไม่ต้องทำความสะอาด เราไม่ต้องเจีย เราไม่ต้อง ใช้หินเจียเจียเพื่อให้สนิมออกแล้ว ถึงจะเชื่อมได้ ถ้าเป็นตู้จีนเขาบอกเชื่อมไม่ได้ เดี๋ยววันนี้มาลองของ longwell ครับ ตู้ longwell ตัวนี้เป็นตู้ MIG นะครับ งานถนัดของเขาคือ MIG ครับ คือเชื่อม CO2 ครับ แต่ ตู้นี้สามารถเชื่อม MMA ธูปเชื่อมได้ครับ อันนี้เป็นของแถมนะครับ MMA เนี่ยคือแถมเขาแถมมาให้กับตู้ MIG นะครับ งานหลักของเขาเลยเนี่ย เฉพาะทางเขาเลยเนี่ย คือเขาเชื่อม MIG ครับ แต่วันนี้เราจะมาลอง จุด การเชื่อมนะครับ การเชื่อมของระบบ MMA ที่ใช้ธูปเชื่อมนี่แหละครับ กับตู้ MIG 160 ของ longwell ครับ ว่าเหล็กสนิมสกปรกเนี่ยสามารถจะจุดติดง่ายไหมครับ จะเชื่อมง่ายไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ครับนี่ครับ อันนี้เป็นเหล็กขึ้นสนิมนะครับ นี่ครับ ผมใช้ตู้เชื่อม MIG ของยี่ห้อ longwell ครับ โอ้โห ผมอยากจะบอกเลยครับ ตู้เชื่อมของ longwell อ่ะเชื่อมง่ายครับ จุดง่ายมาก ง่ายกว่ายี่ห้อมาตรฐานที่ผมเคยใช้มาเลยครับ ง่ายมากๆ นี่ขนาดของแถมนะ นี่ครับ นี่ครับ longwell นี่งานคือของเขาเชื่อม MIG นะครับ ตู้นี้เป็นตู้ MIG 160ครับ จุดติดง่ายที่สุด เท่าที่ผมเคยเชื่อมมานะครับ ก็ไม่ที่สุดครับ พอกันมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมเชื่อม แล้วก็ อาร์คง่ายเหมือนกันเนี่ยครับเวลาเจอเหล็กลักษณะที่เนี่ยขึ้นสนิมแบบนี้ส่วนมากเขาจะต้องเจียทำความสะอาดเพราะว่า ไม่งั้นเชื่อมไม่ได้นะครับมันสกปรก นั่นแหละครับ มีอีกยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อ ของไลลอนครับไลลอนก็พอได้ครับแต่ถามว่าผมว่าการอาร์คง่ายเนี่ย สู้กับ longwell ใครผมว่า longwell ดีกว่าครับ ถ้าที่มือผมเท่าที่ผมสังเกตนะ แต่ผมลองเปรียบเทียบกันแค่ครั้งเดียวเดี๋ยวต้องลองใหม่อีกทีบางทีจังหวะอาจลองตู้ไลลอนไฟอาจจะเดินไม่เสมอก็ได้หรือว่าไฟตกเดี๋ยวลองใหม่ครับแต่ longwell เนี่ยอาร์คง่ายมากครับ นี่ของแถมนะถ้าเป็นตู้เชื่อม MMA เขาโดยตรงนี่ไม่ต้องคุยครับ อันนี้เป็นตู้ MIG ครับเชื่อม MIG ครับ เป็นเชื่อม MIG นะครับ เนี่ยครับ มีสมาชิกถามเข้ามาว่าเขาเชื่อมไม่ค่อยเป็นนะมือใหม่อ่ะ คือจิ้มไปซื้อของตู้จีนมาหรือตู้ยี่ห้อมาตรฐานเนี่ยผมไม่เอ่ยนะครับไม่เอ่ยยี่ห้อนะครับมาตรฐานเลยแหละ จิ้มมันยากอ่ะมันจุดติดยากอ่ะ <laughs> มันจุดติดยากอ่ะยี่ห้อนั้นมีตัวเจนำหน้า นั่นแหละครับผมก็ให้มาลอง longwell ให้ดูครับ นั่นแหละครับผมใช้ longwell เป็นตู้แรกนะที่ผมเคยใช้มา longwell เป็นยี่ห้อ longwell เป็นครั้งแรกที่ผมเคยใช้ครับ ถามว่าดีไหม ดีในการเชื่อมครับจุดติดง่ายเชื่อมง่ายมากแต่ข้อเสียของ longwell คืออุปกรณ์ของแถม เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอันนี้ขอติเลยครับพวกหัวออกพวกสายเชื่อม พวกอะไรต่างๆที่เขาแถมมาเขาใช้ของไม่ค่อยดีมาครับเนี่ยอย่างเนี่ยครับสายกราวอะไรพวกเนี้ย ไม่เท่าไหร่ครับไม่ดีเท่าไหร่ครับ สู้ยี่ห้อไลลอนไม่ได้ครับไลลอนเนี่ยของแถมดีครับอุปกรณ์แถมดี แต่การเชื่อม ผมลองเบื้องต้นแล้วเนี่ย longwell เนี่ยถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าดีอ่ะผมชอบอ่ะแต่ว่าไลลอนก็โอเคนะครับผมก็ชอบแต่ว่าเดี๋ยวลองใหม่ แต่ทีนี้ว่าไลลอนอ่ะมันเป็นตู้เชื่อม TIG ครับมันก็เลยผมก็เลยไม่อยากจะมาเปรียบเทียบสเปคกันนะครับมัน คนละแบบกันละครับ ก็ ลองไปลองดู ยี่ห้อ longwell เนี่ยค่อนข้างราคาจะสูงนะครับ สูงแต่เขาจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งเป็นลูกของเขาคือยี่ห้อ MC Well ครับสีเขียวเหมือนกันแล้วก็ตีตา longwell ตัวเล็กๆไว้เลยครับแต่ถ้าเป็น longwell เลยเนี่ยจะต้องเป็นตัวใหญ่อย่างนี้เลยจะไม่มี ตีตายี่ห้ออื่นไว้เลยครับนั่นแหละครับ ยี่ห้อ MC Well เนี่ยรับประกันโดย longwell ครับราคาย่อมเยา ถูกถ้า longwell อ่ะถ้า longwell แท้ๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ยแพงครับ ตู้ MIG ของ longwell 160เนี่ย160 แอมป์เนี่ย ตู้ MIG นะผมว่าราคา longwell นี่สูงที่สุดในบรรดาตู้ MIG ที่ผมเคยถามมา160นะใน weight 160 แอมป์เนี่ยของ J6 เนี่ย 13,000 ครับตู้นี้ผมซื้อมา 17,000 ครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่นะครับ3ปุ่ม โอเคนะครับงั้นฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับสมาชิกใหม่ครับ